วิธีการตรวจสอบตรวจเช็คว่าใครแท็กเรามาบ้าง จะแท็กเกี่ยวกับปัญหาเรื่อง ลิงก์ต่างๆ ลิงก์การพนัน ลิงก์ผิดกฎหมาย รวมถึงลิงก์โป๊เปลือย และพวกแก๊งมิจฉาชีพอาจจะแฮ็กข้อมูลของเราไปได้ เราจะมีวิธีการตรวจสอบยังไง และลบ แท็กยังไง มาดูกันเลยครับ เข้าไปที่แอปพลิเคชัน เฟซบุ๊ก กันก่อน เมื่อเข้าสู่หน้าหลักของ เฟซบุ๊ก แล้ว เราแตะไปที่ โปรไฟล์ของเรา มุมขวาบน จากนั้นแตะไปที่ โปรไฟล์ครับ แล้วเราแตะไปที่ จุดสามจุด เห็นไหมครับ จุดสามจุดเข้าไป แตะเข้าไปครับ แล้วเราเลือกไปที่คำว่า ตรวจสอบโพสต์และแท็ก ตรวจสอบโพสต์และแท็ก แตะเข้าไปครับ จากนั้นครับก็จะมีแท็กที่เพื่อนๆแท็กเข้ามาโพสต์เข้ามาหาเราเยอะแยะเลยครับ แล้วเราจะมีวิธีการ ลบ ยังไง ทำยังไงครับ มาดูกันเลยครับ วิธีการลบแท็กที่มีปัญหาเกี่ยวกับ สิบแปด บวก รวมถึง ลิงก์การพนัน ลิงก์ที่ผิดกฎหมาย และรวมถึงพวกแก๊งมิจฉาชีพนะครับ เขาจะทำการ ส่งลิงก์มาให้เรากดติดตามนะครับ กดติดตามหรือว่ากดดูต่างๆ อาจจะทำให้เราสูญเสียทรัพย์สินหรือว่า ดูด เงินจากธนาคารเราได้ครับ วิธีการลบก็คือแตะไปที่คำว่าซ่อนเห็นไหมครับ คำว่าซ่อนข้างล่างแตะเข้าไป จากนั้นครับรอสักครู่ครับ นี่นะครับเลื่อนลงมาเล็กน้อยก็เห็นว่า ลบแท็กออกแตะเข้าไปครับ หลังจากนั้นเราก็แตะคำว่า ลบแท็กออก ลบเรียบร้อยครับ เราทำแบบนี้ไปเรื่อยนะครับ แตะคำว่าซ่อน แล้วเลื่อนลงมาเล็กน้อยครับ แตะคำว่าลบ แท็กออก แตะลบแท็กออกอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ทำไปเรื่อยครับจนกว่าจะหมดที่เพื่อนๆได้แท็กมาครับ นี่แหละครับคือวิธีการ ลบแท็กที่เพื่อนๆได้แท็กมาอาจจะเป็นพวกแก๊งมิจฉาชีพที่แท็กมา แล้วเราทำการลบแท็กออกเพื่อป้องกัน การแฮ็กข้อมูล การแฮ็กข้อมูลนะครับ อาจจะทำให้ เราสูญเสีย โดยเฉพาะแก๊งมิจฉาชีพอาจจะส่งลิงก์ทำให้เราสูญเสียเงินในบัญชีธนาคารในแอปธนาคารได้นะครับ ประมาณนี้ครับ ถ้าคลิปนี้ครับ มีประโยชน์ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามในช่องณสารพัดคลิปนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมและสวัสดีครับ